这一世，悲喜交集，爱恨情痴，何惧面前功过失？江山渔火弯月，对酒当歌绝。
เยาวราชเป็นแหล่งชุมชนชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมาก จัดเป็นย่านธุรกิจการค้าการเงินธนาคาร ร้านทอง ภัตตาคาร ร้านอาหาร ร้านค้า รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร โดยได้รับการขนานนามว่าเป็นไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพมหานคร ถนนเยาวราชเป็นถนนสายหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ระยะความยาวตลอดเส้นทางประมาณ 1 กิโลเมตร ได้รับการขนานนามว่าเป็นถนนมังกร โดยมีจุดเริ่มต้นของหัวมังกร ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา และยังมีวักหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณส่วนหัวของมังกร ในความเชื่อเรื่องถนนสายมังกรนั่นก็คือ <coughs> วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร โดยวัดนี้เดิมเป็นวัดโบราณชื่อว่าวัดสามจีน ซึ่งเชื่อว่าผู้ที่สร้างวัดเป็นชาวจีนกลุ่มแรก ๆ ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในเมืองไทย ในจำนวนนั้นมีชาวจีน 3 คนที่สร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยเป็นเจ้าสัว มีจิตศรัทธาร่วมใจกันสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น จึงเรียกว่าวัดสามจีน แต่ภายหลังจากการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร สำหรับการเดินทางมายังวัดไตรมิตร โดยเริ่มจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สามารถเดินทางได้ 2 เส้นทางหลักๆ โดย 1. นั่งรถเมล์สาย 75 มาลงที่หัวลำโพงแล้วเลี้ยวขวาเดินไปทางถนนมิตรภาพไทยจีน 2. นั่งรถเมล์สาย 21 มาลงที่เฉลิมบุรีแล้วเดินไปตามถนนเจริญกรุง ก็จะถึงวัดไตรมิตร บริเวณวัดไตรมิตรวิทยารามประกอบด้วยพระอุโบสถซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตวัดสามจีน และยังมีโรงเรียนวัดไตรมิตรซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีความสัมพันธ์กับชุมชนมาช้านาน โดยเป็นโรงเรียนผู้นำด้านภาษาจีนแห่งแรก และอีกโรงเรียนคือโรงเรียนมหาวีรนุวัตรซึ่งตั้งอยู่บริเวณวัดไตรมิตรเช่นเดียวกัน ต่อมาคือพระวิหารเก่า ประชาชนนิยมไปไหว้พระนารายณ์ทรงครุฑประทับยืนบนพระราหู ตั้งอยู่ในบริเวณวิหารหลังเก่าของวัดไตรมิตรวิทยาราม เพื่อเสริมสิริมงคลชีวิต และสุดท้ายคือพระมหามณฑปซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทองคำ จากการสอบถามบุคคลในพื้นที่กล่าวว่าเดิมหลวงพ่อทองคำมีปูนพอกองค์พระไว้ทั้งองค์ แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งฝนตกแล้วเกิดฟ้าผ่าลงมาทำให้ปูนแตกออกจึงมองเห็นทองด้านใน และจากการสอบถามพระในวัดได้เล่าว่า เจ้าอาวาสในตอนนั้นได้นิมิตเห็นว่าองค์พระมีทองอยู่ด้านใน จึงสั่งให้กระเทาะปูนออก จากการที่ได้รับข้อมูลมาค่อนข้างจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ วันนี้เราจึงพาทุกท่านมาตามหาความจริง ไปกันเลย ภายในพระมหามณฑปนั้นแบ่งเป็น 4 ชั้น โดยชั้นที่ 1 คล้ายห้องโถงกว้างสำหรับเก็บของ ชั้นที่ 2 เป็นชั้นของศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช เข้าสู่ห้องฉายวิดีทัศน์ประกอบฉากจริงเรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดชุมชนจีนในประเทศไทย ความยาวประมาณ 8 นาที แต่ได้ทราบถึงความเป็นมาอันยาวนานของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบัน เมื่อจบแล้วเราสามารถเดินทางต่อเพื่อชมนิทรรศการหุ่นขี้ผึ้งประกอบแสงเสียง จำลองเหตุการณ์เดินทางจากโพ้นทะเลของชาวจีน จนมาตั้งรกรากทำมาค้าขายที่เมืองไทย จำลองวิถีชีวิตของชาวจีนซึ่งเป็นกรรมกรค้าขาย และศิลปินซึ่งกำลังเขียนพู่กันจีนลงบนโคมไฟโบราณที่ดูสมจริงเป็นอย่างมาก สองข้างทางก่อนถึงห้องถัดไปเป็นการแสดงนิทรรศการถึงเรื่องราวของเยาวราชวันนี้ ถัดมาเป็นห้องแสดงเส้นทางสู่ยุคทอง นิทรรศการในห้องนี้เป็นแบบจำลองชุมชนชาวจีนในพื้นที่สำเพ็ง เยาวราช และพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง เรายังได้ทราบอีกด้วยว่าตึกที่สูงที่สุดในสมัยก่อนก็อยู่ที่นี่เช่นกัน และโดยรอบจะเป็นหุ่นจำลองขนาดเล็ก จำลองวิถีชีวิต วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวจีน ทั้งเรื่องการค้าขาย การแต่งงาน การรักษาพยาบาล และการแสดงงิ้วเป็นต้น จากนั้นท่านจะได้พบกับตำนานชีวิตของบุคคลในยุคบุกเบิกเยาวราช และห้องแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชั้นที่เราจะตามหาความจริงกันคือชั้นที่ 3 เป็นชั้นที่จัดนิทรรศการเกี่ยวกับหลวงพ่อทองคำจากพุทธศิลป์สุโขทัยสู่พุทธสมัยปัจจุบัน โดยเริ่มจากประวัติพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตรที่เป็นพระพุทธรูปที่เกิดจากการสร้างในลักษณะดังกล่าว โดยฝีมือช่างหลวงที่มีฝีมือการหล่อพระถึงขั้นสุดยอด ทำให้องค์พระซึ่งมีพุทธลักษณะงดงามตลอดองค์ โดยใช้เนื้อทองคำธรรมชาติบริสุทธิ์ที่เรียกกันว่าทองเนื้อเจ็ดน้ำสองขา และแสดงให้เห็นถึงความแยบยลสามารถถอดองค์พระออกเป็นส่วนๆได้ถึง 9 ส่วน โดยมีกุญแจกลเป็นเครื่องมือในการถอดประกอบ นับเป็นฝีมือช่างชิ้นเอกที่หาได้ยาก เดิมพระพุทธรูปที่ถูกปูนปั้นหุ้มห่ออยู่ที่วัดพญาไกร หลังจากที่มีการสร้างในสมัยสุโขทัยต่อมาในยุคอยุธยาไทยมีศัตรูคือพม่า คนไทยจำเป็นต้องป้องกันข้าศึกศัตรูโดยโบกปูนปิดทับทองเอาไว้ หลังจากนั้นก็ปรากฏหลักฐานว่าได้ย้ายมาอยู่ที่วัดพญาไกรสมัยรัชกาลที่ 3 กลายเป็นวัดร้างที่ไม่มีใครดูแลต่อหลังจากนั้น และได้ย้ายมาที่วัดสามจีนใต้ เนื่องจากมีพื้นที่ให้ประดิษฐานที่ดีกว่า ต่อมามีการสร้างวิหารขึ้นเสร็จสมบูรณ์ทางวัดได้ดำเนินการย้ายหลวงพ่อทองคำขึ้นไป โดยที่ขณะเคลื่อนย้ายองค์พระพุทธรูป เกิดฝนตกหนักทำให้การเคลื่อนย้ายไม่สะดวก ปรากฏว่าเชือกกับรอกรับน้ำหนักองค์พระไม่ไหว เชือกและรอกเกิดขาด ทำให้องค์พระพุทธรูปตกลงมากระแทกพื้น จนปูนที่หุ้มถูกกระเทาะออกจนเผยให้เห็นพระพุทธรูปองค์จริง ซึ่งข้างในคือทองคำที่งดงาม มีคุณค่าทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามแบบสุโขทัย หลังจากค้นพบว่าองค์พระเป็นทองคำก็ได้ลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ต่อไปคือชั้นที่ 4 บนชั้นนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตรหรือหลวงพ่อทองคำหรือที่มีนามซึ่งปรากฏตามพระราชทินานามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ณพระวิหารแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยคืออยู่ในพระอริยบทนั่งสมาธิราบ พระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางเหนือพระชานุ ปลายพระหัตถ์ชี้ลงพื้นธรณี หน้าตักกว้าง 6 ศอก 5 นิ้ว สูงจากฐานถึงพระเกศเมาลี 7 ศอก 1 คืบ 9 นิ้ว น้ำหนักประมาณ 5 ตันครึ่ง องค์หลวงพ่อทองคำที่จริงมีอายุเก่าแก่มากกว่า 700 ปี แต่เพิ่งเข้ามาอยู่ในชุมชนนี้ในสมัยรัชกาลที่ 7 ถึงรัชกาลที่ 8 ซึ่งตอนนั้นคนจีนศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว และนับถือพระพุทธรูปทองคำองค์นี้มาก ใครที่มากราบไหว้บูชาก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทั้งประเทศ ต่อมรดกแห่งอารยธรรมไทยที่ยิ่งใหญ่งดงาม อันเป็นประจักษ์พยานถึงความรุ่งโรจน์แห่งพุทธศิลปะ ฝีมือช่างและพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่สืบเนื่องเรื่อยมาจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน นอกจากหลวงพ่อทองคำจะมีคุณค่าทางด้านจิตใจ ประวัติศาสตร์ และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านศาสนาแล้ว ยังถือว่าเป็นสถิติโลกอีกด้วย
เงินเต็มกระเป๋าสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเฮงๆ โอเค เลข9มหามงคลเรื่องเก่าความมั่งคั่งความมั่นคง นะ นี่เอากระเป๋าแตกสิจ๊ะเร็วเข้ากระเป๋าแตกโกยเงินเข้ากระเป๋า ได้มีเงินเก็บเงินหมื่นเงินแสนนะนะ สัมผัสเลยนะสุขภาพแข็งแรงมีคนรักคนเมตตานะหนุนเงินหนุนทอง ใครมีเหรียญอะไรเหรียญ5เหรียญ10ก็วางได้ จะได้ตอนนี้แหละลุงจะได้ตอนนี้แหละ